ศรัทธาไหว้องค์พระนาคปรก ชมอุโบสถสุดวิจิตรสวยงาม กราบขอพรไอ้ไข่ ได้ทั้งเรื่องโชคลาภและการงาน และที่นี่คือวัดอนุสรณ์สังฆาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดห้วยมุด ตั้งอยู่ตำบลนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝากกดติดตามแล้วไปรับชมกันครับ ย้อนไปในอดีต ชาวบ้านได้บริจาคที่ดินจำนวนหนึ่ง เพื่อก่อตั้งสำนักสงฆ์ โดยมีพ่อท่านตั้ง เจ้าอาวาสองค์แรก เป็นผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้ขึ้น โดยเริ่มจากสำนักสงฆ์ห้วยมุด และได้มีพระมาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้เรื่อยมา ในปัจจุบันพระประหลัดดวงตะวัน ท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ได้ร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้าน ร่วมกันพัฒนาสร้างอุโบสถ หลังใหญ่สุดวิจิตรสวยงาม ตั้งเด่นสง่าสีทองเหลืองอร่าม และยังได้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณและพระนาคปรกองค์ใหญ่ เพื่อให้วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ให้ได้กราบสักการะ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน และนักท่องเที่ยวอีกด้วย วัดแห่งนี้ถือว่ายังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่ได้ทั้งชมความงามของอุโบสถ กราบองค์พ่อท่านตั้ง